สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ผมมีรถกระบะ มิตซูบิชิ L200 Aero Body นะ มานำเสนอครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมสีสันโดยรอบกันเลยนะครับ นี่ครับ สีแดงฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ดูนะครับ สุดๆแล้วครับสีคันนี้ครับ ฉ่ำมากนะครับ ทรงสวยนะครับคันนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับคันนี้ เหลี่ยมมุมสวยครับคันนี้นะครับ ใครสายแอโร่บอดี้นะครับ ของคันนี้เลยครับ แจ๋วมากครับ สวยจริงครับคันนี้นะครับ ดูหลังคาก่อนครับ เงางามฉ่ำมากครับคันนี้ ไล่มาเลยครับ ภาษี 15 กันยายน 66 ครับ ยาวๆครับคันนี้นะครับ ซอกหลืบสวยครับ ล้อแม็กนะครับยางยังดีครับ กระจังหน้าสวยครับ รถได้บางนะครับคันนี้ บางครับ ภายในครับ ยังสวยครับ ได้พื้นปูกระบะไปด้วยนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้นะครับ มาดูเหลี่ยมท้ายหน่อยครับ นี่ครับซอกเดิมครับ สวยจัดนะครับนี่ อ๋อฝั่งนี้ก็สวยครับ คอนโซลภายใน สวยครับ มีเบาะขาดนิดหน่อยครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงมีฟังครับผม ครับคันนี้นะครับ เล่มนะครับ เอกสารชุดโอนนะครับครบถ้วนครับ นะครับปี 38นะครับคันนี้ มันไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ สีสันเงางามฉ่ำ นี่ครับ ขุมพลัง 4D56 ครับ หน้าสวยๆเลยนะครับ เหลี่ยมมุมสวย ซอกเดิมนะครับผม นะครับดูมันจะชัดเลยครับ ดูยาแนวฝากระโปรงหน่อยนะครับ เดิมๆครับ มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ มาชึ่งเดียวครับแจ๋ว ครับ เอาคันสันมาแล้วนะครับ ไอ้ครับ เครื่องยนต์ของเราเดิน smooth มากครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ทางใกล้ทางไกลหายห่วงแน่นอนครับ ครับน้ำนิ่งๆครับไม่มีฟองอากาศ ไม่มีดันครับ แจ๋วแน่นอนครับคันนี้นะครับ สำหรับเจ้า มิตซูบิชิ แอโร่บอดี้ ของเรานะครับ ควันไม่มีไหลนะครับ เครื่องยังแน่นครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบขับขี่กันนะครับ กับเจ้า Aero Body นะครับ ว่าจะขับขี่ดีแค่ไหนครับ ไปครับ ครับ พามาทดสอบขับขี่นะครับจากเจ้า Mitsubishi L200 Aero Body นะครับ ปี 38 พวงมาลัย Power แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ รถค่อนข้างขับดีมากนะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีครับอัตราเร่งดีมากครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ขี่ปลอดภัยแน่นอนครับคันนี้ ไม่ล็อกแลกนะครับ ภายในยังสวยครับคันนี้ นะครับภายนอกสีแดงสวยมากครับเงางามฉ่ำตามากนะครับ เกจต่างๆของรถใช้ได้ครบครับซ้ายมือนะครับบอกเชื้อเพลิงนะครับใช้งานได้ปกติ ถัดมานะครับความเร็วรอบรถนะครับใช้งานได้ ความเร็วรอบเครื่องใช้งานได้ปกติครับ ขวามือสุดนั้น เกจวัดดับความร้อนนะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนครับ นาฬิกาใช้งานได้นะครับ วิทยุใช้งานได้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้เอกสารครบถ้วนนะครับ เล่มชุดโอน นะครับ เรารับประกันรถของเราทุกคันนะครับซื้อกับเราไปแล้วนะครับ โอนไม่ผ่านเรารับซื้อคืนแน่นอน 100% เต็มนะครับ เราไม่ลอยแพลูกค้าแน่นอนครับซื้อรถกับผม ต้องชัวร์ครับ รถขับดีจริงครับคันนี้นะครับ ซื้อไว้นะครับใช้งานคุ้มแน่นอนครับคันนี้ครับ เอาอะไรเข้าสวนนะครับรับเหมาก่อสร้าง แม่ค้าแม่ขายนะครับได้หมดครับ เจ้าคันนี้นะครับ ขับดีจริงครับคันนี้ คันนี้ ขับไกลสบายแน่นอนครับ แจ๋วนะครับคันนี้นะครับ เงียบๆดีจังเลยครับห้องโดยสารนะครับ ระบบไฟเราเช็คให้แล้วนะครับใช้ได้ครบถ้วนครับไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะครับ เราเช็คให้แล้วครับ ระบบเบรกระบบคลัตช์ใช้งานได้ปกติครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้นะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ พร้อมใช้แน่นอนครับ แอโร่คันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ สนใจนะครับโทรมาสอบถามผมได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ 0881719773 ครับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับผม อีกหนึ่งช่องทางครับผมทางช่องทาง YouTube ครับพิเชษฐ์ ออโต้คาร์ครับผม เรามีรถให้ชมอีกมากมายนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับ ถูกใจคันไหนครับลองโทรมาสอบถามผมได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยโทรมาคุยกันครับ รถกระบะหลักหมื่นนะครับ ต้องพิเชษฐ์ ออโต้คาร์เท่านั้นนะครับ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สวัสดีครับ